ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นแรกก่อนนี้ครับกับตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกครับในช่วงเลกที่สองกันนี้ครับอย่างที่บอกไปครับคึกคักกันอย่างต่อเนื่องครับเมื่อล่าสุดจ่าฝูงของตารางไทยลีกครับอย่างสโมสรทัพแข้งเทพครับได้เสริมหมวกชาวไทยเข้ามาร่วมทีมครับในการได้รายแชมป์ไทยลีกในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดนั้นครับได้ประกาศคว้าตัวทางด้านเจ้ากอล์ฟอดิศักดิ์ ไกรษรครับกองหน้าจากสโมสรตรังกานู เอฟซี ในการลุยศึกบอลลีโวไทยลีกครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของทางด้านเจ้ากอล์ฟนั้นครับที่เพิ่งแยกทางกับสโมสรตรังกานู เอฟซี ทีมในลีกของทางด้านประเทศมาเลเซียครับก่อนที่จะกลับมาค้าแข้งในไทยอีกครั้งกับทัพแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดพร้อมกับได้หมายเลขเสื้อครับหมายเลขยี่สิบสองในการลงสนามให้กับทีมในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับและสำหรับทางด้านเจ้ากอล์ฟอดิศักดิ์ ไกรษรนั้นครับเคยค้าแข่งกับทางด้านสโมสรบุรีรัมย์ บี อี ซี เทโรศาสนะหรือทางด้านโปลิศเทโร เอฟซี การท่าเรือ เอฟซี เมืองทองยูไนเต็ดและล่าสุดก็คือสโมสรตรังกานู เอฟซี ในลีกของทางด้านซุปเปอร์ลีกมาเลเซียเลยครับ ประเด็นที่สองครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านต่อพิฆาต พีที ประจวบ เอฟซี ครับเมื่อล่าสุดได้ประกาศแยกทางกับสามนักเตะของทีมครับหลังจบไทยลีกในช่วงเลกแรกเลยครับและอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของทางด้าน พีที ประจวบ เอฟซี นั้นครับก็ได้ยืนยันครับที่จะปล่อยตัวทางด้านเจ้านอตเบคแฮมซาเบกาดอดิศักดิ์ หาญเทศและทางด้านเพชรรัตน์ โชติปาละครับออกจากทีมพร้อมกับต้องขอขอบคุณครับความทุ่มเททำงานหนักเพื่อสโมสรมาตลอดครับและได้อวยพรให้ทั้งสามคนนั้นครับโชคดีและประสบความสำเร็จในเส้นทางฟุตบอลอาชีพการค้าแข่งในอนาคตต่อไปเลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับคนแรกนะครับก็คือทางฝั่งของทางด้านเจ้านอตเบนแฮมซาเบกาดนั้นครับกองหลังลูกครึ่งอิหร่านสวีเดนย้ายเข้ามาร่วมทีมในเลกแรกที่ผ่านมาครับลงสนามรวมทุกรายการไปเพียงแค่แปดนัดเท่านั้นครับก่อนจะย้ายแยกทางกันในที่สุดเลยครับในขณะที่คนที่สองครับอย่างทางด้านอดิศักดิ์ หาญเทศนั้นครับกองหลังวัยสามสิบเอ็ดปีครับลงสนามช่วยทีมรวมทุกรายการครับไปเพียงแค่หกนัดและขณะที่ทางฝั่งของทางด้านเพชรรัตน์ โชติปาละนั้นครับรายที่สามครับเบคขวาวัยยี่สิบหกปีลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมดสามนัดรวมทุกรายการในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้เลยครับและสำหรับทางฝั่งของทางด้านสโมสร พีที ประจวบนั้นครับก็จะกลับมาลงสนามอีกครั้งในไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ครับโดยจะเปิดสนามซับอาร์สเตเดียมต้อนรับการไปเยือนของ บี จี ปทุมในวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ในเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงเลยครับ ประเด็นที่สามครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านช้างขาวเจ้ากอกครับล่าสุดครับเล็งที่จะเติมในโควตาอาเซียนหลังจอที่จะคว้าตัวอย่างทางด้านยานสโตบาสนาครับแนวรับทีมชาติอินโดครับเข้าร่วมทัพในช่วงเลกที่สองนี้แหละครับโดยซึ่งหลังจากที่ทางฝั่งของทางด้านช้างขาวเจ้ากอกนั้นครับหรือตราด เอฟซี ครับทีมอันดับที่สิบสี่ในศึกไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับเลกแรกครับตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับทางด้านเอวันโด เปาลิสตาครับกองหน้าชาวบราซิลที่มีการบาดเจ็บเล่นงานครับโดยล่าสุดเลยครับบอร์ดบริหารอย่างทางด้านดรวิเชียรทรัพย์เจริญประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด เอฟซี กำลังครับที่จะดูผู้เล่นต่างชาติใหม่ที่อยู่ในช่วงของการทดสอบฝีเท้าครับที่จะเข้ากับระบบทีมหรือไม่เลยครับและหนึ่งในผู้เล่นที่จะเข้าตาสโมสรตราด เอฟซี มากที่สุดตอนนี้ครับก็คือทางด้านบาสนาแนวรับดีกรีทีมชาติอินโดนีเซียครับวัย ยี่สิบแปด ปีที่คาดว่าน่าจะถูกเซ็นสัญญาเข้าร่วมทัพในช่วงตลาดเลกที่สองโดยทางฝั่งของทางด้านบาสนาครับเขาเคยเล่นในไทยลีกมาได้กับทีมอย่างทางด้านขอนแก่น เอฟซี สุโขทัย เอฟซี พีที ประจวบ เอฟซี ส่วนสโมสรล่าสุดครับก็คือสโมสรในลีกของทางด้านอินโดนีเซียบ้านเกิดครับอย่างทางด้านสโมสรคาสเต็งปูตาเลยครับ และซึ่งในทางนี้ครับทางฝั่งของทางด้านยานสโตบาสนานั้นครับมีรุ่นที่จะเข้ามาแทนโควตาของทางด้านเอวันโดเปาสตาครับแต่ทางด้านตราด เอฟซี นั้นครับก็ยังต้องลุ้นในรายการของทางด้านมอร์แกนฟริเป้แนวรับตัวหลักครับที่มักจะสอดเล่นกองหน้าในช่วงท้ายเกมเล็กๆที่ผ่านมาโดยฟอร์มของเจ้าตัวนั้นครับกำลังที่จะไปเข้าตาทีมใหญ่ในระดับหัวตารางครับที่ต้องการคว้าตัวเข้าร่วมทีมในช่วงเลกที่สองอีกด้วยเลยครับ ประเด็นที่สี่ครับเราไปกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลของเพื่อนบ้านกันหน่อยครับอย่างลีกซุปเปอร์มาเลเซียครับล่าสุดยะโฮร์ ดารุมทักซินจัดการคว้าตัวกองกลางตัวรับชาวอาร์เจนตินาเตรียมที่จะสู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ และเป็นค่าตัวประวัติศาสตร์อีกด้วยเลยครับโดยแฟนเพจของทางด้านอาเซียนฟุตบอลนั้นครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าสโมสรยะโฮร์ ดารุมทักซินยอดทีมในลีกของทางด้านมาเลเซียซุปเปอร์ลีกบรรลุข้อตกลงครับในการคว้าตัวอย่างทางด้านคาริสเอเรียนกองกลางชาวอาร์เจนตินาครับที่จะสู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการครับโดยค่าตัวประวัติศาสตร์เลยเลยครับอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของทางด้านคาริสเอเรียสนั้นครับเป็นดีลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของทางด้านมาเลเซียซุปเปอร์ลีกและจะเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในลีกภูมิภาคอาเซียนปัจจุบันอยู่ที่สามล้านยูโรครับหรือประมาณหนึ่งร้อยสิบสามล้านบาทเลยทีเดียวเลยครับและสำหรับกองกลางตัวรับรายนี้ครับเคยเล่นให้กับสโมสรชั้นนำของอาร์เจนตินารวมถึงสโมสรอย่างทางด้านนิเวสโอบอสสโมสรอย่างทางด้านซาโลโซและโดยได้รับการเปิดตัวกับสโมสรอย่างเป็นทางการครับกับทางด้านยะโฮร์ ดารุมทักซินไปเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของทางด้านผู้ตัดสินของบ้านเรากันหน่อยครับอย่างทางด้านสมาคมครับได้ตอบรับเตรียมที่จะส่งสามผู้ตัดสินของประเทศไทยครับไปทำหน้าที่ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เลยครับโดยซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นครับได้ตอบรับจดหมายของทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียครับหรือทางด้าน เอ เอฟ ซี ในการส่งผู้ตัดสินชาวไทยทั้งหมดสามคนไปทำหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพัน ยี่สิบสาม รอบสุดท้ายครับที่ประเทศกาตาร์ในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ นี้แหละครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับสามผู้ตัดสินดังกล่าวครับก็ประกอบไปด้วยคุณศิวกร ภูอุดมผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าอีดิทและคุณอย่างทางด้านราวุฒิ นาคฤทธิ์ครับและคุณธเนศ ชูชื่นครับผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าอีลิทเช่นกันเลยครับและโดยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายในครั้งนี้ครับมีผู้ตัดสินทั้งหมด สามสิบสอง คนครับและมีผู้ช่วยผู้ตัดสินทั้งหมด สามสิบเจ็ด คนโดยทั้งฝ่ายจัดการแข่งขันครับก็จะมีการจัดวางหน้าที่ในแต่ละนัดอีกครั้งรวมถึงบทบาทครับทั้งในสนามรวมถึงห้อง วี เอ อาร์ เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ